สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นกันก่อนมันก็คือเกมนี้นะคะอ้าวยานี่เกมนี้
แล้วก็ต้องมี statement ด้วย
เราเชื่อทุกคนเคยจะเห็นในโฆษณาเพราะมันดังมากเลยใช่ไหมก็เลยลองเดินไปเอ๊ะเดี๋ยว มันดังแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจดีแล้วก็เอ้ยก็สนุกนะมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า เกมมีแค่6เกมเอง
ค่ะงั้นเดี๋ยวรอ EP หน้าก็ได้
ทำถังหูลู่กันค่ะไหนดูโจทย์ใหม่ลืมเลย ลองทำด้วยมะเขือเทศยาวสักอันเสียงมะเขือเทศเนี่ยนะ จะให้พ่อแม่มะเขือเทศที่ไหนแน่ มะเขือเทศทุกคน นี่อะไรมะเขือเทศปะ เนี่ยมะเขือเทศแต่มี0 บาทอะ ไม่เป็นไร ถ้าทำ0 บาทแล้วไม่เป็นไรค่ะ เรามี0 บาท งั้นเราก็จะไม่ทำมะเขือเทศทำอย่างอื่น ทำแล้ว ผลไม้สี่รออะไรล่ะ ไม่มีมะเขือเทศก็ต้องทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย ถ้ามันดูประหลาดจังไงก็ไม่รู้แบบไอ้ข้างบนสุดอะ ใส่น้ำตาล วิธีทำก็เป็นความจริงแน่นี่ ไม่ได้ กดเปิดปิ๊บ เอาเวลาสุก คนถังหูลู่ในน้ำเชื่อมเลยมาค่ะมันหยุดอะ เสร็จแล้วเย่ยูฮูยูฮู เย่มาค่ะเราจะหาวิธีกินกันนะคะ แต่ค่ะเราไม่ได้ตังค์แน่นอนค่ะแล้วตกอ่ะ มีคนสนับสนุนเรา300เองอะ จริงๆเรามีเยอะกว่านี้แต่แม่งจะใช้ตังค์เปลืองมากแหละ คุณอย่าเพิ่งเร็ว กินค่ะ แน่นอนต้องเผ็ด อย่าเพิ่ง มากิน ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอจบกันเพียงแค่นี้นะคะ ลูลูถ่ายทีวี นี่ฉันได้ตังค์สนับสนุนมาด้วยล่ะทุกอะ หรอ งั้นเดี๋ยวเราพาเธอไปทำกันต่อนะ ได้เลยจ้ะ ทำถังหูลู่ให้อร่อยกันไปเลย มาก่อนทำนี่ก่อน จึ๊บจึ๊บชึบชึบจึ๊บ เย้ อุ๊ยตายแล้วทำผิดขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ค่อยชินเลยนะแล้วต้องใส่อย่างนี้ มาจ้ะ ฉันต้องดูให้ละเอียด คนต่อไปอะไรเอ่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ คนที่แปด อุ๊ยผิดทุกคนผิดอีกแล้วคนที่แปด เราเป็นคนที่ไม่รู้เรื่อง ขอเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็อะไรพวกเค้กอะไรไม่รู้เรียกแพนเค้กกันนะ แพนเค้กเอ้ย บิ๊กอะไรมันคืออะไรอะ กับเค้กแพนเค้กเอ้ยแพนเค้กเฟ้ย เราทำผิดเราทำให้ผิดไปเรื่อยๆไม่เป็นโรคอะไร คนที่17แล้วยูฮูลูกค้า VIP มีไหมมีเปล่าไม่มี ขอเป็นอันนี้ละกัน อู้ได้ตั้งแต่100ไป ลูลูเดี๋ยวเราจะพาเธอไปถ่ายทอดสดต่อนะ วันนี้เราจะมากินถังหูลู่ถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือรูทีวีมีคนส่งมาแล้วไหนดูสิเขาให้ทำอะไร บอกว่าช่วยทำแบบ ที่เผ็ดถึงใจหน่อย ได้ค่ะ ลูกค้าสั่งฉันก็จะทำแล้วก็จะกินให้ดูเลยใครสั่งให้ฉัน ใครสั่งฉันทำอะไรฉันก็ทำหมดแหละ ขอให้ฉันกินให้ดูเขาเราไม่ได้สั่งขายนะ ฉันต้องเทน้ำตาลใส่ลงไปเลยจื้อ แล้วก็ตามด้วยใส่น้ำร้อน แล้วก็เปิดเตาแก๊สรอให้มัน ก็ได้ที่ น้ำเชื่อมเสร็จแล้วก็ เอานี่ลงไปใส่ลาลาลา พริกสดน่ารักน่ารัก ถึงฉันจะกินเผ็ดไม่ได้ก็เถอะนะทุกคน แม่เกมเนี้ยมันเล่นได้นะคะ แต่มันอาจจะมี โฆษณากดตตีนิดนึงนะ เรามันมีโฆษณาทุกคนเราขอข้ามเลยกันนะ ไอเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเข้าผิดแอปเพิ่งเข้าผิดแอปน้องๆ <coughs> มากินทางลูกก็ตอบแบบเผ็ดฉันก็ทนค่ะ อุ้ยเผ็ดเดี๋ยวเราหยุดกินเผ็ดไม่ได้ กินแล้วค่ะกินแล้ว โอ้ฉันข้ามเลยนะทุกคน มาแล้วค่ะ นี่ทุกคนมาเปิด ใครอยากเล่นเกมนี้ก็เล่นได้นะทุกคนเข้ามาเล่นได้เลยกดไป ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก็อะค่ะลูรูทีวีทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้อังกฤษเราก็บอกคำเดียวว่ามันเป็นถังหูลู่ใช่ไหม พิมพ์ไปเลยค่ะว่าถังหูลู่เดี๋ยวเราพิมพ์ไปดูนะนี่แป๊บนึงนะคะ มาค่ะกลับมาละมา ไม่ค่ะเรามาเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ดูค่ะ ถังเห็นไหมเอ่ย ถัง หู รู รู้ไหมเอ่ยพี่ พิมพ์นี้กดค้นหาไปก็จะเจอแบบนี้ค่ะเห็นไหม อีกเราจะอัปเดตก่อน มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ให้ทุกคนหาแอปที่เป็นแบบรูปแบบนี้นะ รูปหน้าตาแบบนี้นะ ถ้าใครหาไม่เจอ ให้ตัดให้ดูที่ชื่อมันจะเขียน มันจะมีคำหลังที่เขียนว่าถังหูลู่ ASMR AS ถังหูลู่ ASMR นะคะทุกคน อันนี้ใครชอบ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตับติดไกด์ให้ด้วยนะไม่ใช่ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ Ice Kanokwan channel